สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์สิงห์จานนักศึกษาการจัดการและกลยุทธ์รุ่น เอ็ม เอส สิบห้า ซี วันนี้จะนำนำเสนอกลยุทธ์การเพิ่มผลกำไรอย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ ของกรณีศึกษาบริษัทสยามอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ เป็นบริษัทหนึ่งในธุรกิจ เอส ซี จี Cement Building Material โดยปัจจุบันเนี่ยบริษัทประสบปัญหาสัดส่วนกำไรต่อยอดขายหรือ EBITDA on Sale ลดลงอย่างต่อเนื่องจาก สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อมาวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยจะพบว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อกำไรของบริษัทก็คือการเข้ามาของคู่แข่งรายสำคัญอย่างประเทศจีน ที่มีความได้เปรียบในด้านของต้นทุนคือ Economy of Scale ส่วนที่สองก็คือต้นทุนด้านการผลิตหรือวัสดุวัตถุดิบของวัสดุทนไฟเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การรักษาสัดส่วนกำไรเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น เมื่อมามอง Key Success Factor ของอุตสาหกรรมเนี่ยบริษัทที่มี กระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ หรือการจัดหาวัตถุดิบที่มีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยจะช่วยรักษาผลกำไรได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อมาวิเคราะห์โดยใช้ Causal Loop เนี่ยจะพบว่าปัจจัยหลักๆ สอง ประการก็คือต้นทุนที่มีแนวโน้มที่สูงขึ้นจากวัตถุดิบ แล้วก็ production loss ส่วนที่ สอง ก็คือมาจากการแข่งขันในด้านราคากับคู่แข่งสำคัญอย่างประเทศจีน เมื่อมาวิเคราะห์ในเรื่องของกลยุทธ์และการแก้ไขปัญหา บริษัทมีการคิดกลยุทธ์ในลักษณะ สอง ด้านก็คือการสร้างความแตกต่าง ก็คือการผ่านการพัฒนาสินค้าในกลุ่ม New Product และ High Value Added หรือ เอช วี เอ ส่วนที่ สอง ก็คือการพัฒนากระบวนการทำงานหรือ Cost Reduction โดยใช้ระบบการทำงานแบบ ที พี เอ็ม และ ที คิว เอ็ม มามาจัดการระบบต้นทุนในการดำเนินงาน ส่งผลให้ภาพรวมของบริษัทเนี่ยที่จัดการในเรื่องของความการสร้างความแตกต่างเพื่อเพิ่มราคาขาย และรักษาต้นทุนให้มีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยจะทำให้รักษาผลกำไรอย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมในระยะยาวต่อไป